ข้อที่ 7 ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ ความรักจะทำให้คุณเยียวยาได้ แต่คุณจะต้องรักตัวเองก่อนก่อนที่คุณจะรักคนอื่น เมื่อคุณรักตัวเองแล้วคุณจะสัมผัสกับความรักนั้นได้ แล้วคุณจะรู้ว่าความรักนั้นเป็นอย่างไร แล้วคุณจะเข้าใจคำว่ารักแบบไม่มีเงื่อนไขนั้นคืออะไร ฟังดูแล้วเนี่ย7ข้อเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบ เฮ้ยมันแบบมะเร็งได้เหรอ แล้วถ้าเกิดถ้าคุณถามแพทย์ทางแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จะบอกว่าไม่ได้คุณจะต้อง รับคีโมฉายแสงผ่าตัดเท่านั้น คุณดูสิคะว่าในโลกนี้คนที่ไม่ได้รับคีโมหายได้มีเยอะแยะมากมายเลย แล้วหมอไม่สามารถตอบได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดร.บรูซ ลิปตันพิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่า epigenetic cells คือสิ่งที่เหนือกว่าเซลล์ของเราเนี่ย เป็นสิ่งที่ควบคุมเซลล์ของเราข้างในร่างกาย นั่นก็คือจิตของเรานั่นเอง วิทยาศาสตร์ตอนนี้พิสูจน์ได้แล้ว เพียงแต่ว่าแพทย์แผนปัจจุบันยังไม่ยอมรับตรงนี้เท่านั้นเอง โค้ชนาตาลีไม่ได้มาบอกว่าคุณเลิกไปหาหมอนะคะ ไม่ใช่ค่ะ อย่าเข้าใจผิด การที่เราไปหาหมอมันยังเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องไปตรวจเลือดไปให้หมอตรวจเช็คร่างกายใช่ไหมคะ แต่วันนี้โค้ชนาตาลีมาชี้ให้เห็นว่าคนที่เขาหายจากมะเร็งระยะสุดท้ายได้เขามีอะไรคล้ายกันมากเลย นอกจากอนิตาแล้ว โค้ชก็ไปอ่านแล้วก็ไปดูวิดีโอของ Radical Remission ดร.เทอร์เนอร์ที่สัมภาษณ์คนเป็นพันๆคนที่เขาหายมา สิ่งที่คนเหล่านี้ที่หายจากมะเร็งพูดเหมือนกันหมดเลยก็คือ คุณจะต้องดูแลจิตใจก่อน ดูแลอารมณ์และจิตใจก่อน เรื่องทางกาย แล้วมันจะตามมาทีหลัง แล้วเมื่อคุณดูแลจิตใจ คุณจะรู้เลยค่ะว่าคุณจะกินอะไร คุณจะไม่เป็นทุกข์กับมันสักเท่าไหร่แล้ว แล้วทางกายเราก็ปฏิบัติไปตามอาการของร่างกาย แต่คุณดูอนิตาสิคะ เขาอยู่โรงพยาบาล เพียงในเวลาไม่กี่วัน มะเร็งมันฝ่อลงได้ ด้วยจิตของเขา ยอมรับแล้วก็เต็มไปด้วยความรัก เขาให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อภัยอดีต มันทำให้มะเร็งฝ่อลงได้ มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก โค้ชนาตาลีก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องราวตรงนี้ว่ามันเป็นไปได้ แล้วทุกคนจะทำได้ไหม ทุกคนมีความสามารถ ถ้าคุณมีความเชื่อ แล้วถ้าเกิดคุณลงมือทำได้จริงๆ เพราะคนที่หายจากมะเร็งที่โค้ชไปสัมภาษณ์มา ทั้งเป็นลูกศิษย์ในคอร์สพิชิตมะเร็งด้วยธรรมชาติที่โค้ชเปิดออนไลน์ แล้วก็ สอน 12 ขั้นตอนให้คุณปฏิบัติตามเนี่ย มีคนหลายคนหายและทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยค่ะว่า สิ่งสำคัญที่สุดในการบำบัดมะเร็งก็คืออารมณ์และจิตใจ คุณจะต้องเลิกกลัวมะเร็ง เห็นไหมคะว่ามันเป็นไปได้ เรื่องราวของอนิตาเมื่อปีคศ 2006 ซึ่งตอนนี้ก็ 15 ปีผ่านไปแล้ว เธอหายจากมะเร็งได้ เธอรู้ว่าเธอจะต้องทำอะไรในชีวิต เธอมีจุดประสงค์ในชีวิต เธอเขียนหนังสือไว้หลายเล่ม ลองไปดูได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจคลิปวิดีโอที่โค้ชไปดูมา แล้วก็เป็น documentary เป็นการสัมภาษณ์ มีหลายคนที่เป็นแบบอนิตาที่ฟื้นขึ้นมาแล้วก็มาเล่าประสบการณ์แบบนี้ให้เราฟัง ลองดูที่ใต้คลิปนี้นะคะ จะมีลิงก์ให้ไปดู documentary ที่เป็น original ของเขาค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ โค้ชอยากให้คุณจำ7ข้อนี้ไปใช้ ไม่ว่าคุณจะเป็นมะเร็งอะไร แล้วก็ระยะไหนก็ตาม 1. คุณจะต้องคิดบวกเสมอ อย่าเป็นคนที่คิดติดลบ คิดบวกแล้วทำให้คุณเนี่ยให้อภัยทุกอย่างได้ อย่างที่สองคุณจะต้องมองโลกในแง่ดี วันนี้คุณยังป่วย วันนี้คุณยังมีอาการปวด คุณยังไม่หาย ขอให้คิดว่าพรุ่งนี้คุณจะดีกว่าวันนี้แน่นอน ข้อที่3เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง ถามตัวเองว่าคุณรู้สึกอย่างไร ต้องการอะไร ข้อที่4อย่าอยู่ด้วยความกลัว แล้วข้อที่5ต้องเป็นตัวของตัวเอง อย่าฟังเสียงคนอื่นค่ะ แล้วก็อนุญาตให้ตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ข้อที่6ขอให้เชื่อเถอะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง ถ้าตอนนี้มันยังไม่ดี นั่นหมายความว่าคุณยังไม่ถึงตอนจบสุดท้ายเลย ข้อที่7คุณจะต้องใช้ความรัก ความรักสามารถเยียวยาให้คุณได้ และคุณจะต้องรักตัวเองก่อนที่คุณจะรักคนอื่นเสมอ โค้ชนาตาลีหวังว่าคุณเอา7ข้อนี้ไปปฏิบัติ แล้วก็ลงมือทำทันทีเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่ามะเร็งไม่รออะไร คุณสามารถเป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถหายจากมะเร็งได้เหมือนหลายๆคนที่หายมาแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะว่าคุณคิดว่าอย่างไร